สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบค์เกอร์ สายแบกนะครับผมทริปนี้นะครับเราเดินทางกันไปที่เบตงนะครับ ชื่อภารกิจว่า The Bucket List ภารกิจพิชิตฝันนะครับ มันมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมถ่าย footage เอาไว้นะครับ ตั้งแต่ออกจากคอนโดนะครับ แล้วก็ไปถึงที่จุดนัดพบนะครับ คลิปหายหมดเลยนะครับ เผลอลบไปแล้ว กู้คืนไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เลยหายไปช่วงนั้นมีอยู่แค่นี้นะครับ โอเค เราก็เดินทางกันเลยนะครับ วันนี้ก็เกือบ ตีห้าเลยนะครับ หาที่นอนกันก่อน นอนในปั๊มนะครับ ปั๊มปตท.ของเรากางไว้แล้ว นี่นะครับ นอนพักเอาแรงกันก่อน เดี๋ยวตอนเช้าค่อยไปต่อ สักชั่วโมง สองชั่วโมง ฝันดีครับ แม่แม่บ้านมืดเลย ไม่เห็น ก็ เดี๋ยว ขอตัวไปเซตเต็นท์แล้วก็นอนกันก่อนนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะ สวัสดีกับเช้าการเดินทางของวันที่หนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบ เมษายนนะครับ เมื่อคืนเราก็แวะนอนกันตรงตรงนี้ตีห้าแหละประมาณตีห้านะครับ อยู่ตรงแถวปรานบุรีนะครับปั๊มปตท.ไม่รู้ว่าถึงปรานบุรีหรือยังนะ แต่แบบไม่ไม่ไหวแล้วก็เลยแวะนอนกันนะครับ นี่ คนเยอะครับวันนี้คนเดินทางกันเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวรอเก็บของนะครับ ล้างหน้าล้างตาแปรงฟงแปรงฟันกันเสร็จก็ จะเดินทางกันต่อนะครับนี่ยกออกออกมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรา เก็บของกันก่อนนะครับ แล้วก็เดินทางกันต่อ วันนี้สงสัยจะปลายทางอยู่ที่สุราษฎร์นะครับ นครอาจจะไปถึงค่ำเลยแหละ เพราะว่าอีกชุดหนึ่งอ่ะเขา ห่างจากเนี้ยประมาณ สามสิบกว่าโลนะครับ แล้วตอนนี้เขาออกออกไปก่อนแล้ว โอเค ไป เจอเลยเนี่ยแม่บอกว่าเห็นรถเมื่อคืน เดี๋ยวยกยกยกล้อโชว์อยู่ <laughs> เออ ซึ่งนี่เดี๋ยวไปไปไปต่อ
ใช่
ยิงยาว
ยาว
อะไรนะ
เดี๋ยวไปส่งที่บ้านเดี๋ยวไปจะมีมา
อ๋อ
เดี๋ยวน่าจะแวะที่ป้อนก่อนแหละ
ผม
ไปที่บ้าน
เพราะว่าผม
ที่บ้านเลย
ผมคิด
บอกว่าเดี๋ยวถึงสงขลาให้ทักไป
นี่นะครับแวะกินข้าวก่อนข้าวเช้าเราใช่ไหมครับพี่วา รู้สึกหิวโหยมากเลย พี่ไมค์เป็นไงครับ <laughs> ดี
แดดเริ่มจะแรงแล้ว
มา
แดดเริ่มจะแรงแล้ว
<laughs> แม่บ้านครับ หายอยากไหมครับทีนี้
เดี๋ยวถึงชุมพรก่อน ค่อยกลับรถทัวร์
<laughs> เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับ จะเข้าชุมพรแล้ว หรือเปล่า จอดกี่รอบกี่รอบก็อยู่ประจวบ
เย็บหนัก
เกือบไม่ได้ไปนะครับผมกันนี่
ไม่ได้เนี่ย เทไม่ได้เลย เวลาโค้งนี่เทไม่ได้เลย กี่โลนะพี่
โอ้เป็น สามร้อย สามร้อยประมาณสามร้อย
ไปไหนนะ
เอ่อ สำเภาแคมปิ้ง เป็นไงครับ แม่บ้าน <laughs> ร้อนไหม <laughs> ตอนนี้นั่งพักกันอยู่นะครับ อากาศร้อนมาก เดี๋ยวเราขอโทรหาที่พักก่อนนะครับที่สุราษฎร์ว่าที่ไหนที่แบบ สะดวกบ้าง เพราะว่าตอนแรกที่จะไปที่เดิมเนี่ยมัน ค่อนข้างแฉะ มากเขาบอก แล้วมันไม่มีหมุด ด้วยเราไปไม่ถูกนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นทางที่แบบต้องเข้าไปมันไม่ใช่ทางที่จะผ่าน ตอนที่เรากลับเราจะลงไปสงขลา เดี๋ยวเราโทรหาอีกสองที่นะครับ ว่าคืนนี้จะพักกันที่ไหนหรือไม่แน่อาจจะนอนวัดนอนไหมครับ นอน โอเค เดี๋ยวพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปกันต่อ ตกลงคืนนี้เรานอนชุมพรกันนะครับ แต่เราหาหาก่อนว่าที่ไหน ตอนนี้ยังหาไม่ได้นะครับ รอก่อน นั่งอยู่ตรงนี้แหละ ใกล้ๆแล้ว
ใช่ถ้า
กำลังสบายเลย สักสักตื่นไหม
ได้ยินคำว่าชุมพรนี่ก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วตอนนี้
<laughs> เห็นป้ายชุมพรก็ดีใจแล้ว
เออเอาเอาชุมพรก่อน ร่างกายไม่ค่อยดีแล้ว
<laughs> วันนี้แม่บ้านเรากำลังหาที่พักอยู่นะครับ ที่ชุมพร
ไม่มี
ช่วงนี้นะครับ ผมนำทางไปนะครับ เข้าทางผิดนะครับ เข้าผิดบ้านนะครับ ก็เลยแบบชะงักกันเลย ผมลืมนะ เพราะว่าทางมันคล้ายๆกัน ต้องขับไปอีกหน่อยนะครับ ตอนที่เราไปถึงเนี่ย ตอนเย็นมากแล้ว ก็ประมาณหกโมงกว่าๆแล้วครับ แสงกำลังสวยเลยนะครับ ดูจาก ที่พี่น้อยถ่ายไว้นะครับ จากกล้องมือถือ อากาศดีมากครับ ที่นี่แบบโอ้โหเย็น อากาศเย็นเลยฮะ ตอนที่ขับเข้าไปเนี่ย เหมือนแบบฝนมันก็ตกมาบ้างนะครับ ระหว่าง ที่เรามา นี่ฮะ ข้างหน้านะครับ เป็นทางเลี้ยวเข้าไปบ้านยายนะครับ ซึ่งที่เรามานอนที่นี่ต้องขอบคุณพี่เอกนะครับ พี่ชายผมหลวงเอกแวววับ นะฮะ ให้โทรมาประสานงานกับยายนะครับ ว่าจะมีทีมผมเข้ามาพักที่นี่ เราจะมาพักกันในสวนยางข้างๆบ้านยายนะครับ อันนี้ก็มาถึงก็ กางตรงกางเต็นท์กันนะครับ มันใกล้มืดเลยด้วย ต้องรีบกางนะฮะ ดูดูแสงนะครับ จาก คลิปเนี้ยนะ ค่อยๆมืด ค่อยๆมืดนะครับ สวัสดีกับเช้าวันที่สองของการเดินทางนะครับ นี่เราก็ยังอยู่ บ้านยายนะ เมื่อคืนนอนบ้านยายนะครับ ที่ชุมพร ที่ละแมนะครับ ตอนนี้ฝนตกครับ ตกแต่เมื่อคืนฮะเปาะแปะเปาะแปะพี่วาครับเป็นไงครับ เมื่อคืน
สดชื่นครับ
สดชื่นเลยฮะ เปียกน้ำไหมครับ
เปียกครับ
<laughs>
เปิดเต็นท์ทิ้งไว้เมื่อคืน
ใช่เมื่อคืนมันคิดว่าฝนจะตกครับเพราะอากาศมันร้อนมาก นี่ฮะกำลังทยอยเก็บกัน นอนในป่ายางครับเมื่อคืน พี่วาบอกว่าอยากนอนมานานแล้วครับในป่ายาง สมใจเลยครับ คุณครูครับเมื่อคืนเป็นไงครับหลับสบายไหมครับ
โหหลับสบายดีมากเลยค่ะ
หลับสบายเลย
รวดเดียวเลย
ม้วนเดียวจบไปแล้ว
ม้วนเดียวจบ
<laughs>
ตื่นมายังอยู่ในท่าที่นอนอยู่
นี่นะครับบรรยากาศ นอนกันตรงนี้เมื่อคืน สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ปลายทางของเราวันนี้ก็คือ สงขลา ที่ลิวงนะครับอำเภอจะนะ ตอนนี้ก็มีฝนตกโปรยๆมา นิดนึง เมื่อคืนก็ตกนะครับ พี่วานอนเตียงน้ำเลย อากาศนอนเย็นไหมพี่
คิดถึงอีหนูเลย
ที่หนูเลย
หยอกหยอกหยอก
นี่ <laughs> อันนี้ต้องให้เอาลงไหมหรือว่าตัด
ไม่มีปัญหาผมเป็นใหญ่ที่สุดในบ้าน
โอเค
<laughs>
<laughs>
คลิปนี้ส่งส่วนตัวด้วยนะ
อะไรนะ
ไม่คลิปที่คำว่าเป็นใหญ่ที่สุดในบ้าน
<laughs> คุณครูไหวไหมครับ
เอ้ยค่ะ
อีกสี่ร้อยกว่าโล จิ๊บใช่ไหมฮะ
ได้อยู่ นะได้
ไหวไหวไหมพี่
ไปครับสู้สู้
สู้ๆฮะ หาเสื้อกันฝนก่อน
หาเรื่องผล
ลูกพี่แล้วครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวมาไหมใช่ครับ เล่นใน YouTube นะ
ขอบคุณมากค่ะ
อืมบอย ครับครับโชคดีโชคดีครับ
ผมลืมอะไร
อืม
ลืมแก้วนะ
ลืม ลืมเอาไว้มาเอา
<laughs>
ใครใคร
ถ่ายเลย
ใครรู้เขาชี้ไหมในท่าไง นี่ให้เห็นหมดเหลือง
ให้หลดหลดให้หลด
ผมต้องใส่แบบนี้
สามสี่ เอาอีกรูปหนึ่ง
ไม่ช่างมันเลยไม่เป็นไร
โอเค โชคดี
ครับขอบคุณมากครับผม ใหญ่เป้าไปไปไหน
ไป ไปลาดไปลาด
ไปลาดเหรอ
อืมลาดนัดวันนี้
ไปไหนล่ะ อ๋อหน้าวัดอ่ะ
หน้าวัด
โอเคได้ครับไปก่อนนะกันนะ
โอเค
ครับผม
สวัสดีค่ะ
จ้า
พร้อมไหมครับทุกคนพร้อมไหมครับพร้อมครับพร้อมนะครับ พร้อม ครับผม ไปเรา เดินทางกันดีกว่า
สะพานข้ามแยกไง
อะไรอ่ะ
มันที่เพิ่งสร้างไหมอ่ะ
แยก เอาเหรอ
ที่ที่เราไปสุราษฎร์มันมีสะพานที่สร้าง
เออเออใช่ ครับผมเดี๋ยว วันนี้เราก็เดินทางออกจากบ้านยายแล้วนะครับ นี่อากาศดีมากครับตอนเช้าวันนี้ นี่ครับซอยสิริพุทธงซอยว่า
นี่นะครับสาเหตุของรถติดนะครับอุบัติเหตุครับผม รถรถพ่วงนะฮะ รถพ่วงพลิกคว่ำครับ ติดเป็นทางยาวเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับ น่าจะเสียหลักนะฮะพลิกคว่ำ นี่ฮะ ช่วงสุราษฎร์กำลังทำถนนใหม่ด้วยนะครับ มันพังแบบเป็นคลื่นอ่ะ ดูดิเต็มเลย ใครที่สัญจรเส้นทางนี้นะครับก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะฮะอันตรายมาก ผมยังไม่กล้าขับเร็วเลย โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ จะจุดหมายอีกยาวไกล สองร้อยกิโลนะครับจะถึงสะพานเอกชัยจังหวัดพัทลุง แม่บ้านกลัวเท้าดำครับ ร้อน ที่ใส่มาเพราะว่าเมื่อเช้าฝนตกก็เลยใส่คู่นี้มาออกจากบ้านปุ๊บแดดออกเลย ร้อนตีน
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.